สวัสดีค่ะ ดวงความรักราศีมิถุนมาแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปรวมนะคะ คนโสดคนคุยแล้วก็คนมีคู่นะคะ ก็เป็นการทายโดยรวมนะคะ กว้างๆระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนาถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ อ่า ก็ดูเป็นความบันเทิงดูเป็นไกด์ไลน์นะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากนะคะ ดูเป็นเพื่อความบันเทิงนะคะ เดี๋ยวเราไปที่คนโสดก่อนเลยนะคะ อันนี้เราก็หยิบไพ่มาแล้วนะคะ คนโสดนะคะ ใบแรกของคุณจะเป็น จะเป็นไพ่สิบเหรียญนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดแล้วนะคะ สิบเหรียญเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความสมบูรณ์ของชีวิตนะคะ แต่ว่าถ้าทายคนโสดแล้วเราดูคุณไปโฟกัสในเรื่องของครอบครัวเยอะนะคะ ครอบครัวของคุณนะคะ พ่อแม่พี่น้องอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าคุณกำลังยุ่งเกี่ยวกับการ จัดสรรแบ่งปันมรดกในชีวิตของคุณ หรือว่าการได้ทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นไพ่เงินนะคะ ที่เป็นตัวคุณเลยตอนนี้นะคะ น่าจะไปแบบโฟกัสในเรื่องของครอบครัวเยอะ แต่ไพ่ประกบของคุณมันเป็นสามดาบนะคะ แน่นอนว่าคนโสดหลายๆคนอยู่ในสถานะของรักสามเศร้านะคะ หรือมีเรื่องนะคะ ของความรักเข้ามาเกี่ยวพัน แต่จะเป็นความรักที่มันไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่สามดาบมันหมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งที่ค่อนข้างจะรุนแรง มีเรื่องหงุดหงิดใจ มีเรื่องของรักมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เป็นไพ่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประกบตัวคุณเลยนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่สามเป็นไพ่ Knight of Wands หลายๆคนอยากจะเดินทางไกล หรือว่าเดินทางข้ามจังหวัด ข้ามประเทศอะไรประมาณนี้นะคะ มีความคิดจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ในชีวิตนะคะ ส่วนตำแหน่งที่สี่เป็นไพ่หกไม้เท้านะคะ หกไม้เท้าสำหรับคนโสดนะคะ เป็น เป็นตำแหน่งที่สี่ด้วยนะคะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับคนรักหรือว่าคนคุยที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คนสำหรับคนโสด คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ถ้าเป็น ถ้าเป็นท่านชายก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี ฐานะการงานที่สูงขึ้น เพราะว่าในรูปมันเป็นชายหนุ่มที่ ประสบชัยชนะจากการรบมานะคะ ก็ส่วนมากแล้วก็จะจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานมานะคะ ทั้งทั้งท่านชายท่านหญิงที่เข้ามาหาคนราศีเมถุนในช่วงนี้นะคะ ก็แบบว่า คนที่เข้ามาหาคุณช่วงเนี้ย หน้าที่การงานเขาก็จะดีในระดับหนึ่ง หรือว่าถ้า ถ้าไม่ใช่คนทำงานประจำเขาก็จะเป็นคนที่เรียกว่า มีฐานะที่ดีที่หน้าที่การงานที่ดีพอสมควรนะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งที่ห้าที่ผ่านมาเป็นไพ่ สอง สองถ้วยนะคะ ก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ มี มีคนที่เข้ามาหาคุณ มอบมิตรภาพมอบความสัมพันธ์ดีๆให้กับคุณนะคะ เป็นการ พบเจอที่คุณค่อนข้างประทับใจนะคะ แต่ไพ่ที่เข้ามาในตำแหน่งที่หกก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในหลายๆคนมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ไกลมากขึ้นนะคะ เพราะเป็นสามถ้วยนะคะ มีโอกาสถึงขั้นมั่นหมายได้นะคะ ไพ่ The Fool ก็ออกมานะคะ ในตำแหน่งที่เจ็ดของคุณ หลายๆคนก็กลัวคนที่มาแบบ ไม่จริงใจนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นไพ่ The Fool นะคะ ในตำแหน่งที่เจ็ดนะคะ ก็ตำแหน่งที่แปดจะเป็นไพ่ อ่า สี่ถ้วย เออ สี่ไม้เท้านะคะ สี่ไม้เท้า อ่า สี่ไม้เท้าเนี่ย คุณจะเข้าไปพบไปเจอคนคุยหรือคนที่มาเนื้อคู่ของคุณนะคะ แฟนของคุณเนี่ย คุณจะเข้าไปพบกันสถานที่เจอกันจะเป็นสถานที่ โอ อาร์ นะคะ โอ อาร์ เรียกว่าดูภูมิฐานดูแบบ สวยงามนะคะ นะคะ คนใกล้ชิดก็ให้การสนับสนุนดีนะคะ แต่ความรู้สึกของคุณมันขัดแย้งนะ ลึกๆแล้ว คุณมีความรู้สึกขัดแย้งกับตัวเอง ขัดแย้งกับเหตุผลหรือว่าอะไรหลายๆอย่าง ทำให้ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สรุปเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ไพ่สิบดาบระวังเรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เรื่องที่แบบว่าทำให้คุณ ผิดหวังเสียใจนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สิบดาบนะคะ แต่ไพ่ที่แวดล้อมคุณกลับเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ ให้คุณนะคะ ถ้าทายตามหน้าไพ่นะคะ เราจะทายแยกเป็นสองกรณีด้วยกันนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ เนื่องจากว่าไพ่ที่แวดล้อมคุณนั้นมันมีก็มีทั้งไพ่ดีแล้วก็ไพ่เสียเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมาคนโสดนั้นเจอคนที่ถูกใจนะคะ เจอคนที่ถูกใจ เจอคนที่ใช่มาแล้วแหละ แต่ว่า ในสถานการณ์ตอนนี้คุณยังไม่สามารถที่จะแบบว่า พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้มากนักนะคะ หลายๆคนนะคะ คนที่เข้ามาช่วงนี้แบบว่า อาจจะเป็นการคุยกันแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกันช่วงนี้มีปัญหาเกิดขึ้นต้องให้ระวังเรื่องของอารมณ์ให้มากๆนะคะ เพราะว่า หลายๆคนอาจจะจบแบบกระทันหันเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ประกบของคุณมันก็ไม่ดี ไพ่สรุปคุณก็ไม่ดี อาจจะจบแบบกระทันหันเลย นะคะ เป็นไพ่สิบดาบนะคะ เพราะอะไรเราถึงเตือนคุณ เพราะว่าอ่า ราศีมิถุนนะคะ ช่วงในช่วงเนี้ย ดาวที่เป็นดาวเนื้อคู่ของคุณความรักของคุณอ่ะ มันจะย้ายมาเล็งลัคนานะคะ มาเล็งลัคนา ในเดือนกรกฎาคมเนี้ยแต่มันไม่ได้ย้ายมาดวงเดียว มันย้ายมาพร้อมกับดาวเสาร์นะคะ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวอะไรของคุณคะ เป็นดาวในภพมรณะของคุณนะคะ ซึ่งมันจะมาสถิตคู่กัน ในหลายๆคู่จะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรักเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนที่มีปัญหา อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี แต่หลายๆคน ที่รักดีๆอยู่แล้วอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในอีกทางหนึ่ง เพราะว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ที่เข้ามาสู่ภพปัตตนิของคุณนั้นนะคะ เป็นดาวคู่ของการเปลี่ยนแปลงคู่ปฏิวัติ เปลี่ยนถึงจะดีนะคะ มันเป็นทำนองนั้น เนี่ยไพ่ยิปซีออกมาทำนองนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่ประกบคุณเป็นไพ่ดาบทั้งนั้น แล้วไพ่สรุปก็เป็นไพ่สิบถ้วย เอ้ยสิบดาบ มันก็เลยต้องให้ระวังนะคะ ในเรื่องของอารมณ์ด้วย อารมณ์มาเต็มๆเลยค่ะ ใจคุณลึกๆมันก็ชอบหาเรื่องชอบแบบ มีเรื่องให้ขัดเคืองใจอยู่แล้ว แล้วไพ่ประกบคุณก็เป็นไพ่ สามดาบด้วยนะคะ คุณต้องระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ เพราะว่าสรุปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นสิบดาบนะ มันจะจบเลยนะคะ คุณต้องระวังนะคะ ส่วนในไพ่ของอนาคตนั้นมันก็เป็นไพ่ที่ สามถ้วยก็ถือว่าดีนะคะ มีการแบบอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ แต่ในหลายๆคู่นะจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้น ในหลายๆคู่ อาจจะต้องอยู่กับเพื่อนไปก่อนนะคะ มาดู Oracle นะคะ Oracle ออกมาใบแรกเป็น Breathe นะคะ แล้วก็ Grounding แล้วก็ ไพ่ของ Dance นะคะ ก็นะคะ เห็นไหมคะ ไพ่ Oracle ออกมานะคะ ค่อนข้างที่จะ ออกมาแนะนำในเชิงของการความมั่นคงนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ grounding คือการวางรากฐานเพื่อที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตนะคะ นั่นก็บอกว่าออกมาให้คุณบอกว่าหลายๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้นะ อุปสรรคต่างๆมันเข้ามา แต่ว่าคุณต้องเข้มแข็ง นะคะ พยายามสร้างรากฐานให้กับความรักของคุณให้มั่นคงขึ้นนะคะ ที่ผ่านมามันดีนะ มันดี แต่ว่า คุณต้องแบบ พยายามสร้างรากฐาน ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ทำตัวเองให้มันดูเข้มแข็งเหมือนต้นไม้ที่พยายามที่เติบโตบนพื้นดินที่มันแบบอุดมสมบูรณ์นะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหา แต่คุณต้องระงับสติอารมณ์นะคะ แล้วก็ใช้เหตุผลให้มากที่สุด คนโสดมิถุนนะคะ ต้องใช้เหตุผลให้มากนะช่วงนี้ เพราะว่าสามดาวประกบตัวคุณเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนราศีมิถุนนะคะ มันรักสามเศร้ามันมาแน่นอน ถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะ แต่ต้องระวังเพราะว่า คำว่าสามเศร้าในที่เนี้ย มันไม่ได้หมายความว่าคู่ของคุณหรือแฟนของคุณหรือว่าคนที่เข้ามาเนี่ย มันแบบ เขาไปมีกิ๊กมีกั๊กนะคะ แต่ว่าในตัวเขามันด้วยความที่เป็นไพ่หก หกถ้วยไอ้หก หกไม้เท้า มันเป็นความสำเร็จของหน้าที่การงาน มันมีความโดดเด่นในหน้าที่การงาน คนที่เข้าหาเขามันต้องเยอะอยู่แล้วนะคะ มันต้องมีอยู่แล้วแหละนะคะ หรือคุณก็เลยจะไประแวงตรงนี้มากกว่าหรือเปล่านะคะ แล้วก็แบบระวังการตัดสินใจที่มันแบบปุบปับฉับพลันแล้วทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันจบลงแบบกระทันหันนะคะ ถ้าอีกกรณีหนึ่งนะ ระวังคนเข้ามาหาคุณหรือว่าตัวคุณเองอะ มีอาการเจ็บป่วยไม่สบายถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลปุบปับเลย อันนี้ต้องระวังด้วยเพราะว่าไพ่ประกบเป็นไพ่ดาบ แล้วก็ไพ่สรุปของคุณเป็นไพ่สิบดาบนะคะ ส่วนไพ่ที่เป็นโจทย์ของคุณก็เป็นไพ่ของ The Fool นี่แหละค่ะ คุณอย่าเพิ่งมโนไปเองนะ เพราะว่าหลายๆคนก็จะกลัวในเรื่องของผู้ชายที่เข้ามาแบบว่า อันเล่นๆนะคะ เล่นๆไม่ค่อยจะเอาจริงเอาจังในเรื่องของอนาคตเท่าไหร่อะไรประมาณนี้แต่ว่าไพ่ตำแหน่งที่สี่ของคุณมันไม่ใช่ไง ไพ่ตำแหน่งที่สี่มันดีไงนะก็ใครที่เข้ามาก็ พิจารณาดูๆเขาไปก่อนก็อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจแต่ว่า ก็ไม่ให้เชื่อใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่า ไพ่ประกบมันก็ยังอันตรายอยู่นะคะแต่ให้ดูๆไปก่อนนะคนเพราะว่าดาวพฤหัสมันจะเริ่ม ย้ายราศีเข้าสู่ภพปัตตนิของคุณในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะช่วงนี้มันอาจจะไม่ดีเดี๋ยวรอดูช่วงหลังดาวย้ายว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคนโสดราศี มิถุนนะคะ เดี๋ยวเราไปดู คนคุยบ้างนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะไพ่ของคนคุยนะคะ สถานะคนคุยก็เปิดออกมาแล้วนะคะ ก็มันจะคล้ายๆกับไพ่ของคนโสดนะ แต่ประเด็นก็ คนคุยเนี่ย ไพ่ที่แทนตัวคนมิถุนในช่วงนี้มันจะเป็นเดอะซันเลยนะคะ คือมันจะคล้ายๆคนโสด ไพ่ใบแรกของเขาก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆสิบเหรียญนะคะ คนคุยเนี่ยจะไปออกทำนองแบบว่าหลายๆคนอ่ะเขาค่อนข้างคนมิถุนนะคะ เขาค่อนข้างที่จะแบบว่ามั่นใจในตัวเองมากเลย เพราะว่าช่วงนี้หลายสิ่งหลายอย่างมันแบบในชีวิตของเขามันมันมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ บางคนอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานสูง มีหน้ามีตาในสังคมนะคะ หรือบางคนจะเข้าไปสู่สังคมที่มันแบบว่าอ่ามีมีมีชื่อมีชื่อเสียง เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีชื่อเสียง หรือว่าช่วงนี้ตัวคุณเองมันจะมีความ popular มากนะคะ popular มากนะคะ แต่ไพ่ของความ toxic มันเข้ามานะ คนคุยต้องระวังนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Devil มีทั้งสิบดาบ มีทั้งสามดาบเลยค่ะนะคะ เราจะแบ่งเป็นหลายๆกรณีนะคะ เพราะว่าไพ่ของคนคุยเนี่ยมันออกมาหลายรูปแบบนะคะ เรามาดูไพ่ประกบคุณ ช่วงนี้ความสัมพันธ์คนคุยไม่ค่อยจะพัฒนานะคะ เพราะเป็นไพ่สี่ดาบนะคะ หลายๆคนมีปัญหาเรื่องรักสามเศร้านะคะ มือที่สามแน่นอน ดูตามหน้าไพ่แล้วมือที่สามแล้วเป็นคนคนใกล้ชิดคุณอย่างเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรู้จักก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนอื่นไปเลยนะคะ ดูตามหน้าไพ่แล้วเดวิลในตำแหน่งที่แปดนั้น คนอื่นจะมามีอิทธิพลในความสัมพันธ์ของคนนะคะ ของคุณนะคะ เพราะว่าอ่ามันหมายถึงแบบว่าอ่ามันจะมีคนที่เข้ามายุแยงความสัมพันธ์ของคุณสองคนให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะนะคะ อนาคตก็ต้องระวัง เพราะมันขึ้นไพ่สามดาบ ระวังเพราะว่าจะทะเลาะกันรุนแรงมาก ทะเลาะกันแบบ แบบว่าแบบไม่เคยเป็นมาก่อนเลย อะไรประมาณนี้นะคะอ่าตัวของคุณเองอ่ะมันมันเป็นเดอะซัน คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้แคร์คู่ของคุณเท่าไหร่นะช่วงเนี้ยนะคะ แต่ว่าไพ่สรุปมันเป็นสองถ้วย ดูแล้วยังไงความสัมพันธ์มันก็ยังมีการหล่อเลี้ยงหรือว่ามีการพยายามที่จะทำให้มันเดินต่อไปข้างหน้าได้อะค่ะนะคะ ในหลายๆความสัมพันธ์นะของคนลัคนาราศีมิถุนนะคะ มีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามานะคะ มีเรื่องรักสามเศร้าเข้ามาอ่าระวังนะคะ คนอื่นจะทำให้ความรักของคุณมันร้าวนะ เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วนะคะ ระวังความรักของคุณมันจะร้าวเพราะคนอื่นนะคะ แล้วก็อ่า ใครที่เพิ่งคบเพิ่งคุยกันอ่ะ เออเราก็แนะนำให้คุณว่าอย่าเพิ่งไปเทใจมากนะ เพราะว่าไพ่เดวิลมันขึ้นมานะคะ แล้วก็ระวังเรื่องทะเลาะกันรุนแรงด้วยนะคะ ส่วนคนที่คุยมานาน คบคุยมานานนะคะ ก็ระวังเรื่อง อ่า บุคคลที่สามที่จะเข้ามาทำให้คุณนะคะ มีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ดาบขึ้นเรียงกันเลยนะคะ เดวิลมาด้วยนะคะ แต่ด้วยความที่ว่านะคะ อ่า ตัวคุณช่วงเนี้ยมันเป็น The Sun นะคะ มันเป็น The Sun นะคะ ก็มันจะมีการตั้งรับ Devil ได้ดีพอสมควรนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ใหญ่นะคะ The Sun เนี่ยเป็นหนึ่งในไพ่สำรับที่ดีที่สุด ในไพ่ยิปซีนะคะ คือคุณสามารถตั้งรับได้ดีนะคะ เพราะดูตาม อ่า ดูตามการเดินทางของดวงดาวชุดนี้ดาวที่เป็นตำแหน่ง อ่า ดาวที่เป็น ดาวประจำตัวของคุณน่ะ คือดาวพุธ เขาเดินแบบ เขาเดินแบบเสิร์ชเดี๋ยวเสิร์ชเดี๋ยวก็มน เดี๋ยวเสิร์ชเดี๋ยวมนอะไรประมาณนี้นะคะ เดินเข้าเดินหน้าเดินถอยหลังบ้างอะไรประมาณนี้ แต่สองราศีที่เขาเดิน ถอยหลังเดินไปเดินมาเนี่ย มันเป็นตำแหน่งที่ดีด้วยนะคะ แล้วมันเข้าบ้านคุณนะเดี๋ยวมันจะเข้าบ้านคุณ มันเป็นเกษตรในบ้านคุณ นะคะ แต่มันจะไปเจอกับราหูนี่สิ คู่วิวาทะเลยนะคะ ราหูเนี่ยเลย ต้องระวังในเรื่องคำพูดด้วยนะคะ การพูดจากันเนี่ยต้องระวังนะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่ามันยังดีอยู่ เพียงแต่มันมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะ คุณก็ต้องประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ ดูไพ่ออราเคิลแนะนำนะคะ เนี่ยให้ระวังเรื่องแบบ emergency อะ ฉุกเฉินเร่งด่วนเข้ามาในชีวิตคุณเลยนะคะ ที่ผ่านมามันดีนะตัวเอง ที่ผ่านมามันดีนะคะ blessing เลยอะ อืม ไพ่ออกมา ไพ่นางฟ้าออกมาเลยนะคะ แล้วก็ Everest นะคะ อืม ตอนนี้มันอาจจะดู ดูแบบว่า อ่า ไม่ค่อยยากเย็นเท่าไหร่นะ แต่ระวังเรื่องที่มันแบบจะมีปัญหา เกิดขึ้นแบบ คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวาง อย่าวางใจคนใกล้ชิด อย่าไว้ใจคนอื่นนะคะ หรือตัวคุณเองอ่ะ ก็อย่าไว้ใจนะคะ แต่ดูแล้วประกบตัวคุณมันไม่ได้ toxic มันไป toxic กับตำแหน่งของคนอื่นมากกว่านะคะ อืม ความสัมพันธ์หลายๆคนมันไม่พัฒนานะ มันไม่ค่อยพัฒนาเหมือนมันหยุดนิ่งนะ คนคุยช่วงนี้นะคะ แต่ก็แบบ ให้ระวังแล้วกันเนาะคนคุยนะคะ เพราะว่า มันเป็นไพ่ที่ ออกไปในทางที่แบบ มันมีการแทรกของบุคคลอื่นเข้ามานะคะนะคะ พยายามใช้อย่าใช้อารมณ์ ใช้สติใช้เหตุผลเยอะๆนะคะ ตัวคุณเองก็ต้องเอาใจเขาไปใส่ใจเราบ้างนะคะ อย่าไประแวงเขามากแล้วกันคน คนคุยเนาะถ้าแบบว่า เราไม่ได้รู้อะไรที่มันจริงจัง เราไม่ได้รู้เรื่องจริง นะคะ เพราะว่าไพ่ที่เป็นตัวตนของ คู่ของคุณอ่ะ มันเป็นไพ่สองถ้วย เขายัง เขายังเรียกว่า ยังรักคุณดีอยู่ ยังคุยกับคุณดีอยู่นะ อืม ก็ประมาณนี้นะ คนคุยราศีมิถุนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนมีคู่ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ คนมีคู่มาแล้วนะคะ ดูเปิดไพ่ออกมาแล้วนะคะ เราก็มาเด่นที่ไพ่นี้เลยค่ะ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบนะ คนมีคู่ก็เหมือนกัน คล้ายๆกัน คนราศีมิถุน เพราะว่าไพ่เวลามันเปิดออกมา มันก็จะ คล้ายๆทำนองเดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่โดยโดยรวมของไพ่แล้วเนาะ มันก็เป็นไพ่ที่ ออกไปในทางที่ ทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะสำหรับคนมีคู่นะคะ อืม ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดของคุณมันเป็นไพ่หกถ้วยนะ ไพ่หกถ้วยแล้วก็จิตใจของคุณมันค่อนข้างที่จะแบบ โศกเศร้าเสียใจคิดถึงเรื่องอดีตเก่าๆที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ The World ขึ้นนะ อืม แล้วก็ไพ่ Judgment ขึ้น Major Arcana ขึ้นสองใบนะคะ Judgment The World นะคะ เดี๋ยวเรามาทำนายกันเลยนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ อ่า Nine of Cups นะคะ แล้วก็มี ไพ่เจ็ดดาบเข้ามาด้วยในตำแหน่งของคนรักของคุณนะคะ หลายๆคู่เนาะคนรักนี่ก็แบบว่า อ่า อาจจะทำอะไรแอบทำอะไรที่คุณไม่รู้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้เหมือนคุณกับ อ่า เป็นคนที่มีอะไรหลายอย่างสมบูรณ์ในชีวิตนะ คนมีคู่แต่ว่า ไม่มีความสุขในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะ ตัวคุณเป็น Knight of Cups นะคะ Knight of Cups เนี่ยมันขึ้นตำแหน่งตัวตนของคุณนะ อ่า ให้ระวัง เรื่อง ความรักเก่าๆที่มันจะเข้ามาวนเวียนนะคะ รักเก่าคนเก่าๆจะเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าไพ่ รักเก่าเข้ามา ไพ่หกถ้วยแล้วก็ Judgment ขึ้นในตำแหน่งที่หกด้วยนะคะ ความสัมพันธ์เก่าๆมันจะเข้ามาทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขานะ แต่ตัวคุณมันเป็น Nine of Cups อะมันจะมีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะ ส่วน อ่า ที่เด่นๆเลยในไพ่ที่เห็นจะเป็น Judgment นะ ขึ้นในตำแหน่งที่หกด้วยไพ่ Judgment คือหลายๆคนนะ ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ ที่มันเกิดขึ้นน่ะ คุณ คุณยังเรียกว่า คุณยังเชื่อใจคนรักของคุณอยู่ ถึงแม้ไพ่ของคนรักของคุณในช่วงเนี้ย มันจะเป็นไพ่เจ็ดดาบที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเลยนะคะ เขาอาจจะไปทำเรื่องอะไรที่คุณไม่รู้นะคะ ซึ่ง อ่า ถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคุณรู้เนี่ย คุณจะให้อภัยเขาไหม คุณจะให้อภัยเขานะคะ Judgment แต่เราก็อยากให้คุณพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่คุณ ที่มันเกิดขึ้นนั้นมันร้ายแรงขนาดไหนนะคะ คือหลายๆคนอ่ะอยากที่จะประคับประคองชีวิตครอบครัวให้มันแบบมีความสุขแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าได้นะคะ แต่เรื่องราวในอดีตบางอย่างมันทำ มันฝังใจคุณอยู่นะ มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า น่าชื่นอกตมอะนะ เนาะ ที่ผ่านมาแล้วไพ่มัน มันดูแบบมีความสุขกันดีนะ ไพ่ King of Pentacles ก็ขึ้นนะคะ แต่ว่าลึกๆของความรู้สึกของคุณแล้วมันไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ ยังโฟกัสในเรื่องของสิ่งเก่าๆที่เกิดขึ้นในอดีตนะคะ แต่เราก็ไม่อยากให้คุณแบบไว้วางใจเรื่องคู่ของคุณมากนักนะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นเจ็ดดาบในช่วงนี้ใช้สัญชาตญาณของคุณพิจารณาด้วยนะคะ อืม สถานการณ์บรรยากาศครอบครัวมันก็ดีอยู่แหละช่วงนี้นะคะ ระวังเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ เรื่องเก่าๆมันจะย้อนกลับมาทำให้คุณรู้สึกปวดหัวได้นะคะ คนรักเก่านะคะ ทั้งฝั่งคุณฝั่งเขาแหละนะคะ ตัวของคุณเองก็ต้องระวังจิตใจด้วยนะคะ ของคนราศีมิถุนนะคะ เพราะว่าไพ่ตัวของคุณมันเป็น Nine of Cups ใน ระวังเรื่องการแทรกเข้ามาของฝั่งคุณด้วยนะคะ แต่โดยรวมแล้วไพ่ก็ค่อนข้างไปในทางที่ดีนะคะ ความรักของคุณก็ยังดีอยู่นะ คนมีคู่นะคะ แต่ว่าตำแหน่งของคู่ของคุณก็ต้องระวังด้วย เขาอาจจะทำเรื่องที่มันที่ทำให้คุณไม่ทราบอะ ซึ่งบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องของรักสามเศร้าเสมอไปนะคะ บางเรื่องมันก็จะเป็นเรื่องแบบจุกจิกจุกจิก ซึ่งคุณไม่ทราบนะ มารู้ทีหลังแล้วแบบปวดหัวอะไรประมาณนี้ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ Oracle ก็จะเป็น Purification Innocent แล้วก็ Instinct นะคะ ที่ผ่านมาก็มีเรื่องแบบเคลียร์ใจกันไปแล้วนะ แต่ว่าปัจจุบันคุณเป็น Innocent นะคะ ไร้เดียงสามากไม่รู้อะไรเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะ Instinct ออกมาเตือน ใช้สัญชาตญาณของคุณ ตรวจสอบสิ่งต่างๆที่ผิดปกติในชีวิตของคุณด้วยนะคะ ทั้งฝั่งตัวคุณเองแล้วก็ฝั่งคู่ของคุณ แต่เราจะไปเน้นคู่ของคุณเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าไพ่เจ็ดดาบ มันมาในตำแหน่งคู่ของคุณนะคะ ระวังเรื่อง รักครั้งเก่าที่จะเข้ามานะคะ แต่โดยรวมภาพรวมของไพ่แล้ว ไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะ ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวของคุณมันจะมาเป็นเกษตรนะคะ ในราศีมิถุนทับตัวคุณเลยนะคะ มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น คุณสามารถตั้งรับได้อยู่แล้วแหละ คนราศีมิถุนนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจาอารมณ์แค่นั้นแหละนะคะ เราจะเน้นเลยคนราศีมิถุนทั้งคนคุย คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ ให้ระวังเรื่องคำพูดให้มากๆเลยนะคะ ดาวราหูนี่สิคะ ซึ่งเป็นมันเป็นคู่วิวาทะกันนะคะ ต้องคุยกันดีๆเนาะ แต่ว่าดูตามหน้าไพ่แล้วมันก็ ดีอยู่นะ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะ ซึ่งตัวคุณเองมันก็ดีอยู่แล้วนะ คนมิถุนช่วงนี้เนาะ แต่ว่าในเรื่องของคู่แล้วแบบความสัมพันธ์แล้วมันอาจจะมีปัญหาปากเสียงกันต้องระวังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักลัคนาราศีมิถุนทั้งสามสถานะนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม่หมอก็ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ